ถามก่อนเลย รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้มาเจอพี่ๆชาว Green Spot ที่นี่นะคะ เดี๋ยวให้สุภาพสตรีเป็นผู้ตอบก่อนค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ก็ที่นี่ก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิม ปีที่แล้วก็มานะคะ ก็ตอนนี้เออฮัลโหลตอนนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังให้การต้อนรับอย่างดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
มาปีที่สองนั้นเกรซก็ยังสวยเหมือนเดิมใช่ไหมคะพวกเรา ใช่นะคะอ่ะมาทางด้านหนุ่มหล่อนะคะมาริโอกันบ้างค่ะ
ครับก็วันนี้ก็ได้รับการต้อนรับแบบอบอุ่นมากๆครับ ก็แบบเอ่อตอนแรกนึกว่าเข้ามาโรงหนังครับ นึกว่าที่นี่ใช่ครับแล้วก็
บรรยากาศใช่เลยใช่ไหมคะ
พี่ๆอบอุ่นมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆครับ เป็นเกียรติมากที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ไวตามิลค์ครับ
ค่ะ ได้ค่ะอ่าแล้วทางนู้นล่ะคะนักร้องหนุ่มหล่อของเราคุณโตโน่
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ดีใจมากๆครับที่ได้มาเจอทุกคนครับ เออรู้สึกอบอุ่นมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆครับ รอยยิ้มแล้วก็
ค่ะ
เออแววตาที่ส่งมาให้
โอเค ช่วงนี้นะคะต้องขออนุญาตนะคะพี่ๆหลาย
ขอบคุณครับ
ๆ ท่านที่เอ่อกำลังเข้ามาถ่ายภาพน้องๆนะคะ ขอความกรุณาเรานั่งลงสักนิดนึงก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆทางด้านหลังนะคะ มองไม่เห็นเลยบางคนสู้ศึกทางด้านหน้าไม่ไหวนะคะ ไม่สามารถที่จะออกมาได้จริงๆอ่ะถ้าเกิดอยากจะถ่ายภาพน้องๆนะคะ ขอความกรุณานั่งลงเพื่อไม่ให้บังเพื่อนๆทางด้านหลังขอบพระคุณมากเลยนะคะ ทีนี้มาถึงน้องเกรซก่อนนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วที่ได้ร่วมงานกับทางไวตามิลค์นะคะหนึ่งปีที่ผ่านมาประทับใจอะไรบ้างคะ
ค่ะ เอ่อมันมากกว่าคำว่าประทับใจนะคะเพราะเกรซเองเนี่ยเป็นคนที่เอ่อดื่มจริง ๆ ก็เลยรู้สึกว่าอ้าวล่ะ
ค่ะ
ได้ดื่มฟรีอีกปีนึงละไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
อ่ะแต่ถ้าดื่มแล้วสวยแบบนี้ก็คุ้มนะคะโอ้โห
เออคุ้มค่ะไม่ค่ะไม่ไม่คือคือมันเป็นมันเป็นความดีใจคือเราก็คิดว่าเออปีแรกมันเหมือนเหมือนกับเป็นการร่วมงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอปีที่สองมันเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นความผูกพันละ ค่ะ มันมันเริ่มผูกพันกับแบรนด์ละคือกลายเป็นว่าเราไปที่ไหนแล้วก็คนก็นึกถึงเรา ค่ะ เราก็นึกถึงเออคือเขาเรียกว่าอะไรคนนึกถึงเราก็นึกถึงไวตามิลค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจคือเหมือนกับว่าเห็นว่าเออเราเป็นตัวแทนและเห็นว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งของไวตามิลค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางไวตามิลของเราก็ยินดีเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอ่ะ ทีนี้มาถึงหนุ่มหล่อมาริโอของเรา เมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆได้ชมวิดีโอที่ผ่านไป คิดเหมือนดิฉันไหมคะว่าเป็นผู้ชายที่ดื่มไวตามิลได้หล่อที่สุดในโลกแล้วแหละเนาะคนอะไรทำไมดื่มนมได้หล่อขนาดนั้นนะคะ วันนี้อยากเห็นของจริงไหมคะ เดี๋ยวให้น้องมาริโอดื่มให้ดูอีกรอบหนึ่งดีไหมเอาขอขอเจ้าหน้าที่นะคะ ดื่มแบบหล่อๆแบบว่าในโฆษณาให้พวกเราดูอีกทีหนึ่ง
ผมต้องขอบคุณพี่ที่คิดคิวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมหิวมากฮะแล้ว
โอ้โห เป็นไงคะ หล่อจริงอย่างที่ดิฉันพูดไหมคะ โอ้โห ตายแล้วด้านหน้าจะละลายแล้วนะคะ นี่แหละค่ะพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ ทางด้านหนุ่มโตโน่กันบ้าง ได้ข่าวช่วงนี้กำลังเร่งถ่ายละครเรื่องเรือนแพอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ต้องออกต่างจังหวัดบ่อยเลย มีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็พยายามพักผ่อนให้เยอะนะครับ แล้วก็เอ่อทานของที่มีประโยชน์นะครับ
อุ๊ยอย่ายิ้มเยอะค่ะใจสั่นนะคะ ใช่ไหมคะพวกเราเป็นผู้ชายที่ยิ้มสวยมาก ทั้งสามท่านนะคะอยากจะให้ช่วยพูดถึงเบื้องหลัง การถ่ายโฆษณาครั้งนี้นิดนึงใครมีประสบการณ์สนุกสนุกมีเรื่องหลุดๆของเพื่อนจะมาเมาส์กันนะ มีใครเป็นยังไงบ้างในกองถ่ายโฆษณาถ่ายกี่วันเหนื่อยไหมอย่างไรบ้าง อ่ะเริ่มที่สาวสวยก่อนอ่ะน้องมาริโอก่อนก็ได้ค่ะ
เอาก่อนเลยครับ ผมก่อนเลยเพราะว่าผมกับเกตในเรื่องแบบว่าสมบุกสมบันมากครับ แบบว่าสู้ตายมากแล้วก็กินไวตามิลแล้วพลังเราเยอะครับ กระโดดข้ามกำแพงอะไรได้เลยครับแบบ
ค่ะ วันนั้นดื่มไปเยอะไหมคะ
วันนั้นวันนั้นวันนั้นยังไม่ได้ดื่มเลยคือไปถึงก็กระโดดเลยฮะแล้วก็เป็นสลิงอะไรเงี้ยแต่ว่าเกตเขาต้องใช้รองเท้าส้นสูงเป็นสิบคู่เลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าหักทุกครั้งเลยฮะเพราะว่ากระโดดกระโดดลงกำแพงอะไรเงี้ยส้นสูงลงก็หักเลย
ค่ะ ค่ะ เล่นเองเลยเล่นจริงด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีมี stand-in ให้ค่ะ
อ่า
ค่ะมี stand-in ให้เหมือนกันเผื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ช่วยกันทำรองเท้าหักไปหลายคู่
ค่ะ
stand-in เอยหนูเอยอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีค่ะคือเป็นประสบการณ์ที่คือเกสก็เคยขึ้นสลิงจากละครแต่ว่ายังไม่เคยแบบกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางหรือว่าเออเขาเรียกว่าอะไรปีนป่ายแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอออันนี้ก็ดูดูเวอร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่เราก็ต้องอาศัยท่าทางที่มันแบบสมจริงสมจัง
ใช่ ว่าเราดื่มแล้วเรามีพลัง
เนียนใช่ค่ะ ซึ่งเราก็มีพลังจริง
ค่ะ
ๆ
สองท่านนี้จะทางหนักไปทางบู๊แอคชั่นได้ออกกำลังเยอะนะคะ แต่มีอยู่ท่านหนึ่งสิคะ ไม่ได้แอคชั่นกับเขาเลยใช้วิธีดื่มของเราอย่างเดียว ดื่มไปเยอะไหมคะวันนั้น
ประมาณหกขวดครับ
โอ้โห
ประมาณหกขวด
อิ่มไปอีกสามวันเลยใช่ไหมคะ
ครับก็สบายเลยครับวันนั้นสบายท้องเลยครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วทั้งสามท่านเนี่ยคอนเซ็ปต์ของเราคือเลือกแล้วรักเลย อยากจะให้พูดถึงสิ่งที่เราเลือกแล้วแล้วก็รักเลยของแต่ละท่านสิคะว่าใครเลือกอะไรรักอะไรยังไงอ่ะทีนี้เป็นคุณโตโน่ก่อนบ้าง ของคุณโตโน่เป็นสูตรไวตามิลทูโก
เลือกแล้ว ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็
อ่า
เออเลือกแล้วรักเลยเราก็ <laughs> ก็เลือกสิ่งที่มันดีครับ แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็รักจริง ๆนะครับ ไม่ใช่ว่า เออเป็นเพราะว่ามาร่วมงานเลยต้องมาพูดว่ารักไวตามิลหรือว่าชอบไวตามิลนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นเพราะว่าตัวตนของผมผมออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วผมก็โชคดีมากที่ เออผมได้มาร่วมงานกับไวตามิลนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ดื่มมาอยู่แล้ว ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ทีนี้น้องเกรซบ้างเข้าสู่ปีที่